หาอะไรกันหาอะไรกันมานี่แล้ว มานี่แล้ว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  อิงอิง อ้าวไปไหนกันแล้วจะพากันออกไปไหน อะจะไปเด็ดกะเพราเหรอ อืม นะอุ้งอ่ะ พากันทำอะไร ไม่ต้องกินไปเมื่อกี้นี่เอง มามามา มานี่เร็ว มานี่เร็วอิงอิง ทำไมไม่อยู่หน้าบ้านกับยาย ไปอยู่หน้าบ้านกับยายไป มาหา โซกหาแต่ของกินนะวันๆน่ะ เสาะหาอยู่นั่นแหละ กินอะไรกันนะอุ้ง อิงกินนมแล้วกินนมแล้วอิงแล้ว มากินนมแล้ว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  มามาอุ้งมาแล้วแล้วกินนมแล้วแล้ว มามามาอิง จะกินไหมนมอ่ะมาทางนี้แม่อยู่ทางนี้เนี่ยขวดนมอยู่ทางนี้ ไปไปกินนมไป ไปไปกินนมกับยายไป ขวดนมอยู่กับยายนู่นไปมาเร็ว ไหนขวดนมอยู่ไหน ไหนขวดนมอ่ะ ยายหนูมากินนมกับยาย ไปเร็ว เร็ว ยายเอาขวดนมให้หนูหน่อย ไปขอยาย ยายนอนอยู่นู่นเร็ว โอ้อยู่กับยายนู่นขวดนมน่ะอยู่กับยาย ไปขอยายนู่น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 ยายเอาให้เร็ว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 ยายเอาให้เร็ว เร็ว วันวันไม่ทำอะไรกันหรอก เนี่ยวันวันเนี่ยวันวันเนี่ยไอเด็กน้อยเนี่ย ไม่ทำอะไรกันหรอก เอาขึ้นบ้านก่อนถึงจะได้กิน มาอุ้ง อุ้งมา อุ้งดูต้องเข้าบ้านมันไม่ค่อยมาหรอก มาเร็ว มามาเข้าบ้านก่อนแม่ถึงจะให้กินแล้ว เร็วอย่าลีลา มาครับ เข้าบ้านก่อน